สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราจะไปญี่ปุ่นกันนะคะ มาถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ เราก็ล้างไม้ล้างมือนะคะ ทำความสะอาดร่างกายเตรียมตัวที่จะเที่ยวกันต่อไปในวันแรกค่ะ จัดไป เราเริ่มกันที่แรกเลยนะคะ ที่ Outlet ค่ะ เป็นของคุณแม่เองนะคะ ที่อยากมาที่นี่นะคะ มีร้านค้าแบรนด์ดังนะคะ ให้เราเลือกช้อปปิ้งได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็แม่เข้าเกือบทุกแบรนด์ที่ต้องการเลยนะคะ รองเท้าเอ่ย ของน้องละสาเอ่ยนะคะ และอันนี้เราทำป๊อปคอร์นกันค่ะ น้องละสาชอบมาก
ทำอะไรอะลูก
กว่าจะได้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันค่ะ วันที่สองค่ะ เรามากันที่ Disneyland นะคะ เป็นที่ที่น้องละสาอยากมามากเลยค่ะ เพราะว่าน้องละสาอยากมาเจอพี่อียอนะคะ แต่ปรากฏว่าทริปนี้ค่ะ เราไม่ได้เจอพี่อียอกันนะคะ เจอแต่เหล่าเพื่อนๆของพี่อียอค่ะ แต่น้องละสาก็มีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกมากกับขบวนการแสดงนะคะ ของทีมงาน Disneyland ที่จัดขึ้นนะคะ มันตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ เจอพี่ๆเหล่าเจ้าหญิงหลายเรื่องเลยนะคะ น้องละสาทำกิจกรรมแล้วก็ดูนะคะ แบบว่าไม่ง่วงเลยค่ะ ไม่ ไม่งี่เง่า ไม่งอแงเลยนะคะ พร้อมที่จะดูทุกตัวละครที่ปรากฏขึ้นนะคะเมื่อการแสดงจบนะคะ น้องละสาก็ขอทานนมแล้วก็หลับค่ะ ทางแม่ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ของ Disneyland มาฝากทุกคนค่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมา Disneyland ก็ต้องเป็นของเล่นน่ารักน่ารักค่ะ อันนี้เราก็เตรียมซื้อไว้เพื่อทำเซอร์ไพรส์ให้น้องละสาตอนเขาตื่นขึ้นมานะคะ แล้ววันนี้เราจะไปดูฟูจิซังกันค่ะ เพราะเรามาแล้วนะคะ แต่ไม่เคยได้เจอเลย ทริปนี้ตั้งใจว่าต้องเจอพี่ฟูจิให้ได้นะคะ ก็ปรากฏว่าเฟลเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้เจอ เราก็เลยได้แต่ไปเดินเที่ยวชมบ้านเมืองของคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ สะอาดโล่งสบายตาสุดๆเลยค่ะ และก่อนกลับนะคะ ตามแผนค่ะ จะต้องตามล่าหาองุ่นแสนอร่อยที่แม่เคยไปทานที่โตเกียวนะคะ เราก็นั่งรถไฟไปค่ะ ปรากฏไม่เจอค่ะ ไม่มีสงสัยมาผิดหน้า แต่เราก็ได้มันหวานญี่ปุ่นแสนอร่อยนะคะ ได้มากินที่นี่อร่อยมากๆค่ะ มาถึงคืนสุดท้ายที่จะต้องกลับแล้วค่ะ ก็เลยเก็บคลิปน่ารักน่ารักของน้องละสามาฝากค่ะ
แล้วยาย่าไม่ได้คุยกับยาย่าเหรอ
ถึงเวลาที่เราต้องกลับจริงๆแล้วค่ะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย